วิวัฒน์สังฆภัณฑ์ร้านจำหน่ายเครื่องใช้ในกิจของพระสงฆ์และพิธีการทางศาสนาย่านเสาชิงช้าวันนี้ดูเงียบเหงา พี่ตู่เจ้าของร้านบอกว่าปกติช่วงนี้พระพุทธรูปทุกขนาดจะขายดีเนื่องจากคนนิยมสร้างพระช่วงสงกรานต์รวมถึงผ้าไตรจีวรก็ขายดีแต่ตอนนี้ซบเซาหนักบางวันไม่ได้เปิดบิลสักใบที่ยังต้องขายเพื่อรักษาลูกค้าและให้ลูกน้องอีก5ชีวิตมีงานทำยอมแบกรับค่าน้ำค่าไฟและเงินเดือนลูกน้องกว่า 50,000 บาทต่อเดือน
ขายได้
ได้หมด
ขายได้หมด
ทุกปางทุกขนาด
ทุกขนาดทุกปางไหมมันขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ที่แบบเป็นลักษณะของพระพุทธมากกว่า แต่เป็นลักษณะพระประจำวันอย่างเงี้ยมันก็
จำกัด
ต้องเจาะจงนิดนึงพวกเทพพวกอะไรพวกนี้ก็ต้องคนเขาเจาะจงเข้ามาจริงๆเขาถึงจะมา
เจาะจง
เขาถึงจะตั้งใจมาซื้อจริงๆ
ภาวะฝืดเคืองแบบนี้ประเมินว่าจะยาวถึงต้นปีหน้าสิ่งที่ยังพอขายได้เป็นสินค้าเจาะจงเช่นพระประจำวันเกิดขนาดเล็กธูปเทียนส่วนสังฆภัณฑ์อื่นๆชะงักทั้งหมดจึงต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอดโดยเปิดร้านขายออนไลน์เลือกผลิตสินค้าป้องกันเชื้อโควิด -19 เช่นหน้ากากอนามัยตัดเย็บจากผ้ามัสลินที่ใช้ทำจีวร
นะครับพระสงฆ์หรือเณรหรือแม่ชีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยท่านก็ต้องป้องกันเหมือนกันนะครับเพราะว่าท่านอย่างน้อยๆท่านก็ต้องพบปะผู้คนที่มาร่วมทำบุญกันอยู่ประจำอยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเห็นว่าความสำคัญตรงนี้เนี่ย มันสำคัญสำหรับพระและเราก็ไม่ได้ไปเน้นที่ว่าเราจะต้องขายให้มันได้ราคาแพงอะไรมากมายเอาแค่พออยู่ได้
สุทัศน์ศรีพรหมเจ้าของธุรกิจสังฆภัณฑ์ออนไลน์เขาเคยเป็นเด็กวัดอยู่ในวงการสังฆภัณฑ์มาเกือบ 20 ปีอาศัยความเชี่ยวชาญคอมพิวเตอร์เปิดเว็บไซต์ขายออนไลน์ลำดับต้นๆของประเทศบอกว่าพระพุทธรูปโต๊ะหมู่บูชาตะเกียงและสังฆภัณฑ์ที่เห็นตอนนี้เป็นของลูกค้าที่สั่งไว้แต่ขอเลื่อนวันรับออกไป เขามีลูกค้านับแสนคนจากต่างพื้นที่ขายทุกอย่างที่อยู่ในวัดเช่นธรรมาสน์ไม้สักแกะลายงานประณีตขาย 29,000 บาทกระโถนปากแตรแบบโบราณ 390 บาทเขาก็มีขายภาวะปกติมีผู้เข้าชมเว็บไซต์กว่า 1,000 คนต่อวันซื้อง่ายขายสะดวกแต่ตอนนี้ยอดชมเว็บไซต์ลดลงกว่าครึ่งสังฆภัณฑ์ขายได้ลดลงไปด้วย
ลูกค้าส่วนมากที่สั่งจองไว้คือมีแผนจะทำบุญอยู่แล้วก็เลื่อน นะหลายท่านก็เลื่อนหลายท่านก็ ที่สอบถามไว้อยู่ในไลน์ยังไม่มัดจำเนี่ยก็ยังไม่มีคำตอบครับก็ยังชะลอกันอยู่ครับแต่บางรายก็บอกว่า จะถือโอกาสในช่วงวิกฤตนี้ ทำให้สำเร็จ เพื่อบุญนั้นจะได้ไปป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ เราก็ บางท่านเนี่ยก็มาทำพิธีหน้าบ้าน มาเบิกเนตรเบิกอะไรก็ให้เราจัดการส่งไป101ไปต่างจังหวัดนะครับ ทั่วประเทศครับผม
สุทัศน์เล่าว่าในภาวะที่คนไทยวิตกกังวล พระประจำวันเกิดถูกสั่งซื้อมากขึ้นกว่าช่วงปกติ ซึ่งขณะที่ทีมข่าวถ่ายทำก็มีลูกค้าจากนครศรีธรรมราชโทรศัพท์มาสอบถาม
จะมี at sign ข้างหน้าแล้วก็ บุญ นะครับผม BOO
พระประจำวันพุธกลางวัน ปรางอุ้มบาท วิธีซื้อขายออนไลน์ก็ไม่ยาก แค่ add ไลน์เลือกของ มัดจำ และแจ้งที่อยู่ของวัดที่จะทำบุญ สุทัศน์จะส่งสังฆภัณฑ์ไปตามต้องการ แล้วส่งภาพถ่ายให้เจ้าของดูทางไลน์เป็นอันเสร็จพิธีทำบุญออนไลน์
คนจะหันมาทำบุญประจำวันเกิดกันนะครับ เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยมี ความแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะเพราะว่าการบูชาพระประจำวันเกิดเนี่ยถือว่าเป็นมงคล สำหรับชีวิตตัวเองนะครับ จะทำให้ มีความสุขความเจริญ พระประจำวันเกิดเนี่ยถือว่ามีความสำคัญก็เหมือนกับการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา แล้วคนไทยเราถือว่าการได้ถวายพระพุทธรูปไม่ว่าจะองค์เล็กองค์น้อยองค์ใหญ่ก็ถือว่าเป็นมงคลสูงสุด
บุญจะทำออนไลน์หรือทำแบบมีวิธีการก็ได้บุญเหมือนกันขึ้นกับความตั้งใจของผู้ทำผลบุญที่ได้คือความสุขใจ สมศักดิ์ อยู่ประภัส สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน